ใครงอนบ่อยกว่ากันคะมิกเลยครับ มิกมันขี้งอน
สาบานสาบานสาบานว่า พี่งอนสาบานว่าเป็น
แกแบบ สอนอะไรไม่เคยจำไม่เคยทำตาม
อ่ะอันนี้พูดตามตรงนะคนที่ขี้โกรธและขี้งอนก็คือพี่เอิร์ธเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ เป็นบ้าอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนแบบคนประสาทอะไรก็ไม่รู้
หยุดพูดหยุดไม่เอาไม่เอามิกไม่เอา
งอแงอะไรก็ไม่รู้งงไปหมด
ไม่เอาไม่เอานะ มันนี่งอแงเว้ยก็บางทีพูดแบบ กับแกแล้วก็แบบ
ไม่
เหมือนพูดกับเด็กแบบอายุ14อายุ 15
โอ้โหกล้าพูดมาก กูคุยกับมึงดีมากเอาจริงๆคุยดี
อ่ะกูมึง เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อะไรนะ ทำตัวให้มันดีๆหน่อย
จะทำตัวเป็นคนดีได้ไหม
พี่อะทำตัวไม่ดีทุกวันเนี้ยทำตัวเป็นคนดีได้แล้ว
ดีไม่รู้จะดียังไงแล้วดีไปใครคนอื่นก็ไม่เห็น
อืม
โดยเฉพาะมึง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก็ร้องไห้โชว์
ถ้าพี่ถ้าพี่ดีจริงเดี๋ยวก็เห็นเองไงแต่ตอนนี้
มันไม่ดีตรงไหนอ่ะเอาดี
เอาดีๆป่ะ
ๆอะไร
ตรง <laughs> ทุกตรงเลยตอนเนี้ย
<laughs> นี่ ช่วยเหลือทุกอย่าง ทำให้ทุกอย่างคืออะไรให้คำแนะนำทุกอย่าง
ด่าเก่ง
หรือไม่จริง
พี่ชอบพูดไม่ดีอ่ะ
เอา ก็ สอนไม่เคยจำไม่เคยจะฟัง
มิกดื้อตรงไหนอ่ะบอกที
เดี๋ยวงอนอีกเดี๋ยวงอนอีกเออพอแล้วพอแล้ว พวกพี่อายุห่างกันเท่าไหร่4
อันนี้คือช้า
ปีป่ะ
พี่เกิดปีอะไร36
ให้พูดใหม่
35
ให้พูดใหม่
37
เออมึงก็ไล่อยู่แล้วแหละ ว่าแต่คนอื่นแบบจำอะไรกับเกี่ยวกับ
พูดจาดีๆพูดจาดีๆ พูดดีๆพี่
ว่าแต่คนอื่นว่าจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้ แกจำเกี่ยวกับฉันไม่ได้เหมือนกัน
ก็จำได้
นี่คือจำได้เหรอ
อ่ะเกิดปีอะไร
มิกพูดเหนือให้ฟังหน่อย
อ่ะ อ่ะกูเกิดปีอะไร มึงตอบไม่ได้นะ เห็นไหม
997 ถูกจ้า
98
97เว้ย
98
เออ98 98